Yo what's up สวัสดีครับทุกคน หนึ่งในเรื่องราวตำนานปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกสัตว์ประหลาดที่ยังรอการค้นพบอยู่นั่นก็คือเนสซี่แห่งทะเลสาบล็อกเนสสกอตแลนด์ครับ และเดี๋ยววันนี้ครับเราลองมาไขคำตอบดูว่าจริง ๆ แล้วเนสซี่เนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ และภาพถ่ายใบนี้ครับจริง ๆ แล้วเนี่ยครับมันเป็นภาพถ่ายของเนสซี่จริงหรือไม่หรือเป็นเป็นเพียงแค่ภาพถ่ายลวงโลกใบหนึ่งที่มีชาววัยรุ่น สอง คนในยุค หนึ่งเก้าสามแปด นะครับทำขึ้นมาหลอกลวงชาวโลกครับ ยังไงวันนี้เราไปร่วมไขคำตอบและคำเฉลยสุดตกใจกันเกี่ยวกับเนสซี่แห่งทะเลสาบล็อกเนสกันครับ ยังไงก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Zombie Apocalypse.
ก็ต้องอธิบายก่อนครับว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเนสซี่นะครับมันมีตัวตนทางกายภาพยังไงครับเนสซี่ครับเป็นสัตว์ประหลาดคอยาวที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบลึกครับ ชื่อจริงๆของมันนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็คือไดโนเสาร์ที่ชื่อว่า Plesiosaur ครับผมหรือก็คือเนสซี่นั่นเอง Plesiosaur นะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ครับมีหัวขนาดเล็กครับลำคอยาวครับผมและมีครีบสี่ข้างครับเป็นสัตว์กินพืชครับผมซึ่งสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ราวๆเมื่อ หกสิบห้าจุดห้า ล้านปีก่อนครับซึ่งเป็นยุคที่ไดโนเสาร์นะครับยังครองโลกอยู่ครับซึ่งในยุค หกสิบห้า ล้านปีก่อนอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่ามีอุกกาบาตดวงนึงครับเป็นอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงมายังโลกใบนี้ครับทำให้เกิดแรงระเบิดมหาศาลครับทำให้ยุคไดโนเสาร์นะครับเมื่อ หกสิบห้าจุดห้า ล้านปีก่อนสูญพันธุ์ไปครับแล้วเมื่อโลกของเรานะครับยุคไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปพลีซิโอซอร์หรือเนสซี่ครับก็สูญพันธุ์ไปด้วยครับแต่ทำไมเรื่องราวของเนสซี่หรือพลีซิโอซอร์ครับถึงได้เป็นตำนานของชาวสกอตแลนด์ก็เพราะว่าในปี หนึ่งแปดสองสาม นะครับมีนักล่าฟอสซิลชาวอังกฤษที่ชื่อว่าแมรี่แอนนิงนะครับแมรี่แอนนิงนะครับเป็นคนค้นพบคนแรกครับที่ค้นพบซากกระดูกของเนสซี่ครับและนอกจากการค้นพบเนสซี่เป็นครั้งแรกนะครับเธอยังเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้เชื่อกันว่าจริงๆแล้วสัตว์ประหลาดเนสซี่นะครับยังมีตัวตนอยู่จริงครับ แต่ต่อให้เธอส่งต่อแรงบันดาลใจยังไงครับว่าเนสซี่นะครับมันมีตัวตนอยู่จริงในสกอตแลนด์นะแต่นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้ไปค้นพบและวิจัยกันมาแล้วครับว่าฟรีซิโอซอร์หรือเนสซี่นะครับไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ที่สกอตแลนด์ได้ครับและโดยเฉพาะทะเลสาบล็อกเนสนะครับยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่า ทะเลสาบล็อกเนสนะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ครับแต่ฟรีซิโอซอร์หรือเนสซี่ครับเป็นสัตว์ที่ต้องอาศัยอยู่ในทะเลน้ำเค็มเท่านั้นครับทำให้เนสซี่ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสนะครับถ้ามันอาศัยอยู่ได้นะครับมันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดแปลกไปจากสายพันธุ์ของมันอย่างมากเลยครับเพราะสิ่งมีชีวิตนะครับที่จะย้ายจากน้ำเค็มมาอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้นะครับต้องมีการปรับตัวเป็นอย่างมากครับและนอกจากการปรับตัวนะครับยังต้องอาศัยแหล่งอาหารใหม่ด้วยครับซึ่งนั่นทำให้เป็นไปไม่ได้เลยครับที่เนสซีหรือพรีซิโอซอนครับจะอาศัยอยู่ในทะเลสาบน้ำจืดได้ครับแต่ก็มีข้อสันนิษฐานกันว่าในสมัยยุคอดีตกาลนะครับเมื่อ หกสิบห้าจุดห้า ล้านปีก่อนนะครับทะเลสาบล็อกเนสนะครับก่อนที่จะมาเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับมันเคยเป็นทะเลสาบน้ำเค็มมาก่อนครับและเป็นทะเลสาบที่เป็น สภาวะแวดล้อมแบบปิดนะครับทำให้ไดโนเสาร์ในยุคสมัยก่อนนะครับที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสนะครับ เมื่อมีการปรับตัวคุ้นชินอยู่กับบริเวณแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับเมื่อเปลี่ยนจากน้ำเค็มเป็นน้ำจืดนะครับก็ยังอาศัยอยู่ต่อไปได้ครับและยิ่งด้วยภาพถ่ายปริศนาใบนี้ครับ จึงทำให้เราเชื่อว่าเนสซีนะครับยังมีตัวตนอยู่จริงครับและภาพถ่ายใบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับที่ชอบเรื่องราวของสัตว์ประหลาดหรือสิ่งลี้ลับนะครับต้องเคยผ่านตารูปใบนี้มาแน่นอนครับแต่เชื่อหรือไม่ครับว่ารูปใบนี้จริงๆแล้วครับมันเป็นรูปที่ไม่ถูกต้องครับเพราะอะไรผมถึงบอกว่าไอ้ภาพถ่ายใบนี้ครับมันเป็นภาพถ่ายที่ผิดแปลกไปจากรูปใบเดิมครับเพราะว่ารูปใบเดิมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับมันเป็นรูปนี้ครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่ารูปใบนี้เนสซี่ครับมีขนาดตัวที่เล็กมากๆครับถ้าเทียบกับขนาดรูปถ่ายครับแต่ว่ารูปที่เราได้ดูในยุคปัจจุบันนะครับมันเป็นภาพซูมของเนสซี่เข้าไปครับทำให้เราดูเหมือนว่าเนสซี่นะครับมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าปกติครับแต่จริงๆแล้วครับมันเป็นภาพสัตว์ประหลาดที่มีขนาดตัวที่เล็กมากๆครับถ้าเทียบกับรูปถ่ายปกติที่ไม่ได้ซูมเข้าไปครับ และนอกจากนั้นครับคำเฉลยของภาพถ่ายใบนี้ครับถ้าทุกคนรู้นะครับทุกคนจะอึ้งครับว่าจริงๆแล้วในภาพถ่ายใบนี้ครับมันไม่ใช่เนสซี่ครับผมมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสเลยครับ มันเป็นแค่โมเดลจำลองครับที่นายแพทย์นะครับเคนเนตวิลสันนะครับศัลยแพทย์ชาวสกอตแลนด์นะครับที่เป็นเจ้าของภาพถ่ายลวงโลกใบนะครับเป็นคนทำขึ้นมาครับเพราะว่าในปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับนายแพทย์เคนเนตวิลสันนะครับได้ไปเที่ยวที่ทะเลสาบล็อกเนสครับซึ่งเป็นทะเลสาบที่สวยมากๆครับเขาก็ได้นำบางอย่างครับซึ่งเป็นโมเดลจำลองครับลงไปในทะเลสาบครับแล้วก็ถ่ายรูปใบนี้ออกมาครับและพอภาพถ่ายใบนี้นะครับทำให้ทะเลสาบล็อกเนสนะครับเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงสุดของประเทศสกอตแลนด์เลยครับผมเพราะว่าคนจะไปเที่ยวทะเลสาบแห่งนี้ครับไปเพื่อจะรอดูเจ้าเนสซี่นะครับขึ้นมาหากินบนน้ำครับถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็เหมือนจะรอพญานาคขึ้นมาที่แม่น้ำโขงนะครับเป็นเหมือนกันเลยครับเพราะว่าในยุค หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับมีผู้คนมากมายครับไปนั่งรอข้ามวันข้ามคืนที่ทะเลสาบแห่งนี้ครับเพื่อจะได้เห็นเนสซี่สักครั้งในชีวิตครับแต่จนแล้วจนรอดครับไปรอสองวันก็แล้วสามวันก็แล้วที่ทะเลสาบล็อกเนสเนี่ยครับเนสซี่ก็ไม่เคยโผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นเลยครับ เพราะอะไรรู้หรือไม่ครับที่คนที่ไปเที่ยวที่ทะเลสาบล็อกเนสไม่เคยได้เห็นเนสซี่นะครับก็เพราะว่า ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับคริสเตียนสเปอร์ลินครับซึ่งเป็นชายแก่อายุ เก้าสิบ ปีครับเขาได้ออกมายอมรับเลยครับว่าเขานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างภาพใบนี้ขึ้นมาครับกับนายแพทย์เคนเนตวิลสันครับคริสเตียนสเปอร์ลิงในวัย เก้าสิบ ปีนะครับเขาได้ออกมายอมรับสารภาพครับว่าจริงๆแล้วนะครับเขานะครับกับนายแพทย์เคนเนตวิลสันนะครับเป็นคนสร้างภาพใบนี้ขึ้นมาครับและมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่เขาสองคนนะครับอุปโลกขึ้นมาครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เนสซีที่ทุกคนนะครับเห็นว่ามันเป็นตำนานแห่งทะเลสาบล็อกเนสครับมันไม่มีตัวตนอยู่จริงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ แล้วครับมันเป็นเพียงแค่หุ่นจำลองไดโนเสาร์คอยาวเท่านั้นนะครับที่ติดกับเรือดำน้ำขนาดเล็กครับที่เขานะครับเอาไปวางไว้ในทะเลสาบล็อกเนสครับผมและก็ได้ถ่ายรูปมันขึ้นมาครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นข่าวลวงโลกในยุคสมัยก่อนนะครับผมและทำให้ภาพใบนี้เมื่อเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีคนเอาไปเล่นสีตีข่าวนะครับว่าในทะเลสาบนะครับมันมีตัวตนของเนสซี่ไดโนเสาร์โบราณอยู่ครับจริงๆแล้วมันเป็นการปั้นแต่งเรื่องของคนสองคนครับที่ทำให้โลกทั้งโลกใบนี้ครับเชื่อว่าเนสซี่นะครับมีตัวตนอยู่จริงที่ทะเลสาบล็อกเนสครับแต่จริงแล้วมันเป็นแค่โมเดลสัตว์ประหลาดคอยาวที่มีเรือดำน้ำติดไว้เป็นฐานเท่านั้นเองครับและนอกจากนั้นครับเพื่อเป็นการยืนยันครับในปี สองพันสิบสาม ครับเมื่อเทคโนโลยีเราเนี่ยครับมาอยู่ในจุดที่แบบว่าสามารถจะสแกนลงไปที่พื้นโลกแล้วนะครับ ในปี สองพันสิบสาม นะครับก็ได้มีการใช้โซน่าขั้นสูงครับสแกนนะครับทั่วทั้งบริเวณทะเลสาบล็อกเนสที่เป็นทะเลสาบน้ำจืดเลยครับว่าจริงๆแล้วนะครับมันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเนสซี่อยู่หรือไม่ครับแต่เมื่อสแกนลงไปถึงชั้นพื้นผิวทะเลสาบนะครับก็ไม่เจอครับว่าในทะเลสาบนะครับมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเนสซี่อยู่ครับและนี่แหละครับคือคำเฉลยอย่างเป็นทางการครับว่าจริงๆแล้วเนสซี่ทะเลสาบล็อกเนสหรือภาพถ่ายใบนี้ครับ มันไม่มีตัวตนอยู่จริงครับในโลกของเราครับมันเป็นเรื่องสมมุติของชายสองคนขึ้นมาครับที่ปั้นแต่งสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาครับจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตครับและนี่แหละครับคือคำเฉลยของเนสซี่แห่งทะเลสาบล็อกเนสครับผม โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมากับเรื่องราวคำตอบอะไรหรือวีรบุรุษปะทะกับวีรบุรุษคนไหนครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับทุกคนรักษาสุขภาพด้วยครับ See you peace และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ